กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวพันวรสปัญญาศรี ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านท่ามะแกง ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ค่ะ ดิฉันเข้ารับบรรจุข้าราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 2 เมษายน พศ 2562 ปัจจุบันมีอายุราชการ 6 ปีค่ะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยค่ะ ลำดับต่อไปดิฉันขอนำเสนอบริบททั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนบ้านท่ามะแกงตั้งอยู่ที่หมู่ 7 ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนบ้านท่ามะแกง เป็นโรงเรียนขนาดกลางขยายโอกาส เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 254 คนค่ะ แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาลจำนวน 22 คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 150 คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาจำนวน 82 คนค่ะ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 21 คนค่ะ ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการยุพาชัยมงคล นักเรียนโรงเรียนบ้านท่ามะแกงจะมีทั้งหมด 5 ชนเผ่าค่ะ ได้แก่ ไทยใหญ่ คนเมือง อาข่า ลีซอ และลาหู่ค่ะ ดิฉันเพิ่งย้ายมาดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนบ้านท่ามะแกง เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พศ 2566 และได้รับหน้าที่ในการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ค่ะ โดยในระดับชั้นอนุบาลได้เปิดทำการเรียนการสอนจำนวน 2 ห้อง คือ ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 และระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 อย่างละ 1 ห้องค่ะ สำหรับสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้นะคะ เนื่องจากโรงเรียนบ้านท่ามะแกงของเรา เป็นโรงเรียนที่อยู่ชนบทห่างไกลจากเขตพื้นที่การศึกษามากพอสมควร เด็กส่วนใหญ่ร้อยละ 80 อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายายผู้ปกครองที่ไม่ใช่พ่อแม่ ซึ่งใช้โทรศัพท์ในการเลี้ยงดูลูกหลาน จึงส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการที่ถดถอย ไม่มีสมาธิ มีปัญหาด้านการสื่อสาร ไม่มีความกล้าแสดงออก ไม่กล้าแสดงความคิดเห็น ไม่สามารถเชื่อมโยงความสัมพันธ์ได้ อีกทั้งเด็กไม่สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเอง จากสภาพปัญหาดังกล่าวทำให้ดิฉันได้ไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม เกี่ยวกับการพัฒนาการด้านการวิเคราะห์ของเด็กปฐมวัย จากหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 และจากโซเชียลอินเทอร์เน็ตช่องทางต่างๆ ที่เกี่ยวกับพัฒนาการของเด็กทั้ง 4 ด้าน จากที่ดิฉันได้ไปศึกษาเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาเรื่องการคิดวิเคราะห์ของเด็กปฐมวัย ความกล้าแสดงออกและการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย เริ่มได้จากที่บ้าน ซึ่งเด็กส่วนใหญ่มักจะไม่ได้อาศัยอยู่กับพ่อแม่ แต่จะอาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่ค่อนข้างมีอายุจึงขาดความเอาใจใส่ รวมไปถึงการทบทวนบทเรียนต่างๆ ที่เด็กได้เรียนในแต่ละวัน ยิ่งเป็นเด็กอนุบาลด้วยแล้ว ผู้ปกครองมักมองว่าเด็กยังเล็กอยู่ ยังไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ซึ่งทำให้เกิดการปล่อยปละละเลย เด็กในวัยปฐมวัยค่อนข้างมากในปัจจุบัน ผู้ปกครองส่วนใหญ่มองว่าเด็กในวัยแค่อนุบาล มาโรงเรียน มาเล่น ไปวันๆ ฝากคุณครูเลี้ยงไม่ได้เรียนรู้อะไรมากมาย แต่ในความเป็นจริงในวัยอนุบาลนั้น ตั้งแต่ย่างก้าวเข้ารั้วโรงเรียน โรงเรียนก็สามารถเกิดการเรียนรู้ให้เด็กได้ตลอดเวลา จึงส่งผลให้เด็กบางคนเกิดการเรียนรู้ที่ล่าช้า มีพัฒนาการที่ล่าช้าอย่างไม่ต่อเนื่อง ไม่ได้ฝึกการช่วยเหลือตัวเองในกิจวัตรประจำวัน ไม่เกิดการเรียนรู้ไม่ได้ฝึกฝนพัฒนาตนเองบ่อยๆ ดังนั้นครูผู้สอนในระดับปฐมวัย จึงมีหน้าที่เข้าไปช่วยให้เด็กเกิดการเรียนรู้มากขึ้นค่ะ และสามารถทำให้เด็กช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันได้ ดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะ ดิฉันได้สอนเด็กแบบ Active Learning การใช้คำถามของครูเพื่อส่งเสริมและแก้ไขปัญหาด้านการคิดวิเคราะห์ของเด็ก การกระตุ้นให้เด็กเกิดการเรียนรู้ การให้เด็กตื่นตัว การสร้างองค์ความรู้ให้กับเด็กด้วยตัวเอง สามารถเชื่อมโยงความรู้เดิมที่มีอยู่แล้วจากองค์ความรู้ใหม่ การสอนแบบ Active Learning จึงเป็นเครื่องมือที่นำเสนอข้อมูลที่เป็นรูปธรรมในลักษณะที่เป็นการกระตุ้นความคิดร่วมยอด ความเป็นหมวดหมู่ ความสัมพันธ์ และการเกี่ยวข้องกันอย่างเป็นเหตุเป็นผล ในการเรียนการสอนจะช่วยให้เกิดการเรียนรู้ที่สามารถเชื่อมโยงกับความรู้ของเด็กได้ค่ะ การสร้างความหมายความเข้าใจในเนื้อหาสาระ จนสามารถจัดระเบียบข้อมูลที่เรียนรู้ได้จากการเรียนแบบ Active Learning ค่ะ จากความสำคัญดังกล่าว โดยดิฉันได้ออกแบบแผนการจัดประสบการณ์ โดยการศึกษาโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา และโครงสร้างของหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พ.ศ. 2560 มาจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ เพื่อแก้ปัญหาด้านการคิดวิเคราะห์ของเด็กปฐมวัย โดยบูรณาการการประกอบการใช้คำถาม เพื่อส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ของเด็กปฐมวัย ผ่านรูปแบบการสอนแบบ Active Learning ในการจัดประสบการณ์ในครั้งนี้ ดิฉันได้จัดทำแผนหน่วย โลกสวยด้วยสีสัน แผนการจัดประสบการณ์ที่ 2 เรื่อง แม่สีและการผสมสี ซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อ 1. เด็กสามารถบอกแม่สีทั้ง 3 สีได้ ได้แก่ สีแดง สีน้ำเงิน และสีเหลือง 2. เด็กสามารถบอกสีที่เกิดจากการผสมสีได้ 3. เด็กสามารถทำกิจกรรมร่วมมือกับผู้อื่นได้อย่างมีเป้าหมาย ซึ่งมีวิธีการจัดกิจกรรมดังนี้ค่ะ ขั้นนำ 1. เด็กและครูร่วมกันร้องเพลงสวัสดี พร้อมทำท่าทางประกอบ 2. เด็กและครูร่วมกันท่องคำคล้องจอง 7 วันฉันนั่งนับ และเพลงโลกสวยด้วยสีสัน โดยครูท่อง2 ครั้ง และเด็กท่องตามทีละวรรคพร้อมท่าทางประกอบค่ะ 3. ครูสนทนาพูดคุยกับเด็กๆ เกี่ยวกับเพลงและคำคล้องจองที่ร้อง พูดถึงเนื้อหาในเพลงและคำคล้องจอง ว่าในคำคล้องจองมีสีอะไรอยู่บ้าง และสีที่เด็กๆได้พูดถึงนั้นตรงกับวันอะไร ซึ่งเป็นความรู้เดิมของเด็กๆค่ะ ขั้นดำเนินกิจกรรม 1. ครูให้เด็กๆบอกชื่อสีที่เด็กๆเคยพบเจอในกิจวัตรประจำวัน โดยถามว่าเด็กๆรู้จักสีอะไรบ้าง และเห็นสีนั้นมาจากที่ไหนค่ะ 2. ครูนำภาพแผนผังสีปริศนามาให้เด็กๆดู และทายคำปริศนา พร้อมกับเปิดแผนภาพทีละหนึ่งภาพจนครบทั้ง 3 สีค่ะ ในแผนผังจะมีทั้ง 3 สีคือ สีน้ำเงิน สีแดง และสีเหลืองค่ะ 3. ครูนำกล่องวิเศษออกมาให้เด็กๆดู แล้วก็ให้เด็กๆออกมาล้วงทีละคน จนกว่าจะครบ และครูได้อธิบายถึงอุปกรณ์ที่เด็กๆได้ล้วงออกมา ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง อุปกรณ์ที่เด็กๆล้วงออกมา สามารถทำกิจกรรมอะไรได้บ้าง พร้อมกับตั้งคำถามให้เด็กๆได้ตอบคำถามค่ะ 4. ครูและเด็กตั้งสมมุติฐานก่อนการผสมสีดังนี้ เด็กๆคิดว่าสีแดงผสมกับสีน้ำเงินจะเกิดเป็นสีอะไร เด็กๆคิดว่าสีแดงผสมกับสีเหลืองจะเกิดเป็นสีอะไร เด็กๆคิดว่าสีน้ำเงินผสมกับสีเหลืองจะเกิดเป็นสีอะไร และเด็กๆคิดว่าถ้าเรานำสีมาผสมกันจะเกิดอะไรขึ้น 5. เด็กและครูช่วยกันเตรียมอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมผสมสี ครูสาธิตการผสมสีจำนวน 1 สีให้เด็กได้ดูและสังเกตและทาลงไปบนใบงาน 6. ให้เด็กๆเข้ากลุ่มตามสี และแจกอุปกรณ์การผสมสี และให้เด็กๆลงมือผสมสีทีละหนึ่งสี ทีละขั้นตอนตามที่คุณครูบอก 7. เมื่อผสมสีครบแล้ว เด็กๆเก็บอุปกรณ์และนำเสนอผลงานทีละกลุ่ม ขั้นสรุป เด็กๆและครูช่วยกันสรุปการผสมสีที่ได้ รวมทั้งตั้งคำถามปลายเปิด เช่น สีที่ผสมกันได้สีส้ม อะไรบ้างที่มีสีส้ม ซึ่งจากการจัดประสบการณ์ในครั้งนี้พบว่าเด็กสามารถบอกสี แม่สี และการผสมสีที่เกิดจากการผสมได้ เด็กสามารถบอกความสัมพันธ์ระหว่างสีที่ผสมได้ และสีที่พบเจอในชีวิตประจำวันได้ สามารถทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีเป้าหมาย เด็กสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเอง ดังที่ดิฉันได้คาดหวังไว้ ในการจัดประสบการณ์ในครั้งนี้ทำให้เด็กปฐมวัยชั้นอนุบาลปีที่ 2 ของโรงเรียนบ้านท่ามะแกง มีพัฒนาการด้านการคิดวิเคราะห์ที่สูงขึ้นค่ะ ในการนำเสนอปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในคลิปนี้ หากมีข้อบกพร่องประการใด ดิฉันขอน้อมรับคำแนะนำคำติชม และจะนำไปพัฒนาในการจัดประสบการณ์ในครั้งต่อไป ดิฉันขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณค่ะ